สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆท่านอันนี้ก็อยู่กับพิงกี้นะคะแล้วก็อยู่กับพี่ปอยนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรารอคนเข้าไลฟ์สักแป๊บหนึ่งก่อนดีไหมคะพี่ปอยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเค ระหว่างรอค่ะพี่ปอยวันนี้มี agenda อะไรน่าสนใจไหมคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลที่อยู่ในโปรแกรม PEAK เนาะ เราก็จะพูดถึงหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น PEAK ของเรานะคะ จัดเก็บรักษาข้อมูลของธุรกิจของคุณเนี่ยยังไงบ้าง หรือรวมถึง PEAK เนี่ยใช้ผู้ให้บริการในการจัดเก็บหรือ backup ข้อมูลเนี่ยจากใครนะคะ และสุดท้ายค่ะจะมีมาแชร์ฟีเจอร์ด้วยว่า แล้วคุณสามารถที่จะควบคุมหรือจัดการความปลอดภัยของข้อมูลในธุรกิจตนเองเนี่ยด้วยฟีเจอร์ที่ PEAK มอบให้เนี่ยค่ะ มีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
อืมโอเควันนี้แบบเนื้อหาเน้นๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ระหว่างรอเนาะ
โอเค
รอสมาชิกเข้ามานะคะ ดูในไลฟ์นะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอให้หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเนาะที่ผ่านมาเจอไลฟ์นี้นะคะ ก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวเนาะ ก็พร้อมรับมือในทุกๆสถานการณ์นะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกๆท่านเลยนะคะหวังว่าเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปอย่างราบรื่นด้วยดีไปด้วยกันละกันนะคะ โอเคค่ะก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาวันนี้เลยดีไหมคะพี่ปอย
ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงความปลอดภัยของข้อมูลใช่ไหมคะ น้องพิงกี้ ซึ่งจะบอกว่าหัวข้อนี้ค่ะ เราก็ไม่ได้แบบ คิดขึ้นมาเองว่าจะมาพูดเนาะ ก็มีลูกค้าค่ะ น้องพิงกี้สอบถามมาเยอะมากๆเลย ทั้งนะคะ ทั้งลูกค้าที่แบบว่ายังอยู่ในช่วงตัดสินใจอยู่ค่ะว่า เอ๊ะ จะใช้ PEAK ดีไหม PEAK ปลอดภัยหรือเปล่า
อืม
ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูล หรือแม้กระทั่งลูกค้าปัจจุบันของ PEAK ค่ะ พอเกิดสถานการณ์นะคะ หลายๆอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของความไม่ปลอดภัยของข้อมูล หรือกฎหมายเกี่ยวกับ PDPA อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาปุ๊บ ลูกค้าที่ใช้ PEAK อยู่แล้วเนี่ย ก็มีสอบถามมาบ้างค่ะว่า แล้ว PEAK เนี่ยค่ะ จัดการข้อมูลของเขาว่ายังไงบ้าง เพื่อเขาจะได้รู้สึกวางใจนะคะ
อืม โอเค ซึ่งไลน์นี้ก็จะตอบหมดเลยทุกๆคำถามที่ ทุกๆท่านสงสัยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมในระหว่างที่เราพูดคุยกันอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทันไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีลงผ่านทาง YouTube ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะไปกดติดตาม YouTube เราไว้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราเข้าเนื้อหาเลยค่ะพี่ปอย แล้วก็เดี๋ยวพี่ปอยแชร์สไลด์ให้หน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ โอเค นี่ค่ะ น้องพิงกี้เห็นเป็นหน้าสไลด์ไหมคะ
เห็นเรียบร้อยค่ะ
โอเค เต็มหน้าจอเนาะ ชัดเจนดีนะคะ
ชัดเจนค่ะ
โอเคค่ะ มาหัวข้อที่เป็น Key Security Feature ของ PEAK นะคะ วันนี้ที่เราจะมาพูดคุยก็คือแบ่งละกันเนาะ แบ่งประเภทนะคะ ออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 1 เลยเรื่องของการสำรองข้อมูล แล้วก็การจัดเก็บนะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ มาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกจาก Microsoft Azure นะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ คือเรื่องของการจัดเก็บและการรักษานะคะ ความปลอดภัยโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงค่ะ การเข้าถึงรหัสด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวหัวข้อที่ 3 นี้ก็จะมีฟีเจอร์ที่ผู้ใช้งานสามารถที่จะ ตั้งค่าหรือกำหนดเงื่อนไขเองได้ด้วยนะคะ เรามาดูหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ น้องพิงกี้ หัวข้อแรกคือเรื่องของการสำรองข้อมูลแล้วก็การจัดเก็บเป็นยังไงบ้างคะที่เรามอบให้ลูกค้าเรา
ค่ะก็ในระบบ PEAK เนี่ยจริงๆเราจะมี เขาเรียกว่า backup ทุกๆแบบ real time อยู่แล้วนะคะ ต่อให้จะแบบออกเอกสารอะไรไปนะคะ ก็คือเราจะ จัดข้อมูลของเราเนี่ยให้แบบ real time อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดมีปัญหาหรือว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย เราก็จะสามารถดึงข้อมูลย้อนหลัง backup ได้เมื่อ 5 นาทีที่แล้วนะคะ ที่เราเพิ่งแก้ไขเอกสารไปเราก็สามารถดึงข้อมูล 5 นาทีที่แล้วเนี่ยกลับมาได้เลยนะคะ ส่วนอันที่2ก็คือเราเนี่ยมีข้อมูลที่เก็บไว้ผ่านสำรองข้อมูลไว้ทั้ง2ที่เลย ทั้งสิงคโปร์เองแล้วก็ฮ่องกงเลยนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลของเราเนี่ยปลอดภัยอยู่เสมอทั้ง2แห่งเลย ถ้าเกิดว่ามีแบบข้อมูล เสียหายหรืออะไรนะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่าเรามีข้อมูลสำรองที่เก็บไว้ทั้ง2ที่ค่ะพี่บอย
ใช่ค่ะ น้องพิงกี้ เอาจริงๆนะคะ Key Security ที่เราจะนำมาแชร์ให้กับผู้ฟังในวันนี้ 2 หัวข้อนี้ก็ถือว่าเป็นจุดตัดสินใจของผู้ใช้งานหลายท่านเลยนะ ที่ตัดสินใจใช้ PEAK นะคะ ก็ auto record ให้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเลยว่า เฮ้ย กำลังทำอยู่ผ่านโน้ตบุ๊กใช่ไหมคะ บันทึกเมื่อกี้ปุ๊บ แล้วจะไปเปิดดูผ่าน iPad ข้อมูลจะมาไหม backup ให้แล้วหรือยัง เรา backup ให้ auto หรือว่าอัตโนมัติให้อยู่แล้วค่ะ และถ้าเกิดมีความเสียหายใช่ไหม
แบบ
เราก็สามารถที่จะเรียกดูได้นะคะ อย่างน้อยก็คือว่าเมื่อ 5 นาทีที่แล้วนั่นเองนะคะ
ใช่
แล้วก็ต่อมาค่ะ น้องพิงกี้ เราใช้ผู้ให้บริการนะคะ ระดับโลก เป็นยังไงคะ
ซึ่งผู้บริการให้การบริการระดับโลกอันนี้นะคะก็คือเป็นเรียกได้ว่ามีความปลอดภัยที่ได้รับมาตรฐานจากระดับโลกเลยนะคะก็คือ Microsoft Azure ค่ะพี่ปอย ก็คือมั่นใจได้เลยเพราะว่าเขาแบบมีความน่าเชื่อถือในระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะซึ่ง ใช่ค่ะก็เป็นแบรนด์เนาะที่หลายๆท่านก็อาจจะรู้จักอยู่นะคะถ้าเกิดใคร ดูในเรื่องเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ก็ไว้วางใจได้นะคะ ตัวที่3ค่ะน้องพิงกี้การจัดเก็บแล้วก็การ รักษาความปลอดภัยรวมถึงการเข้าถึงรหัสเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ข้อแรกแน่นอนก็คือถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานทุกท่านนะคะได้ลองแบบใช้ PEAK หรือว่าใช้ PEAK อยู่แล้วเนี่ยก็คือ ขั้นแรกก็คือเรื่องของการเข้ารหัสผ่านนะคะก็คือจะมีการยืนยันตัวตนแบบ2ขั้นตอนเลยก็คือจะมีให้ใส่ password แล้วก็มียืนยันตัวตนด้วยอีเมลอีกชั้นหนึ่งนะคะซึ่ง password เนี่ยแน่นอนว่าเราไม่สามารถกำหนดแบบคาดเดาสั้นๆได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงทำให้แบบเขาสามารถคาดเดา password เราได้อยู่แล้วใช่ไหมคะซึ่ง PEAK เนี่ยก็มีบังคับเลยว่ารหัสผ่านที่มีความปลอดภัยสูงเนี่ยจะต้องใส่อักขระเท่าไหร่ตัวเลขเท่าไหร่นะคะเพื่อให้ password ของผู้ใช้งานเนี่ยมีความปลอดภัยสูงที่สุดนั่นเองค่ะ
อืม
โอเคส่วนข้อที่ 2เนี่ยก็มีเรื่องของกฎหมายคุ้มครอง
ใช่ค่ะ
PDPA ด้วยนั่นเองนะคะก็คือลูกค้าเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ของลูกค้าก็คือไม่สามารถเห็นข้อมูลของลูกค้าได้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างตัวแรกเนาะที่น้องพิงกี้แจ้งนะคะเกี่ยวกับรหัสนะคะอันนี้เราอาจจะมองว่าดูเป็นเรื่องพื้นฐานเนาะแต่จริงๆสำคัญมากเพราะว่าความยากง่ายของรหัสค่ะเราก็จะเห็นเวลาเรากรอกเนาะถ้าเกิดเป็นเว็บอื่นๆนะคะอันนี้คือคาดเดาง่ายใช่ไหมคะคาดเดาปานกลางแล้วก็คาดเดาได้ยากใช่ไหมแล้วปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ ใช่
มิจฉาชีพเนาะหรือผู้ที่เป็นภัยเกี่ยวกับ
ถูก
Cyber Security นะคะเขาก็ไม่ได้แบบว่ามา create เองด้วยคนเนาะเขาก็ใช้ AI หรือใช้บอทในการรันหรือว่าเดารหัสผ่านอยู่แล้วดังนั้นเราจึงต้องมีการป้องกันข้อมูลของตนเองนะคะด้วย password ที่มีความยากระดับสูงเช่นกันเนาะเพื่อให้ยากมากขึ้นละกันในการที่จะเดารหัสผ่านนะคะแล้วก็ชั้นที่2ก็คือยืนยันตัวตนด้วยอีเมลนะคะเพื่อระบุตัวตนจริงๆนะคะว่าคนนี้แหละเนาะ ที่จะเข้าถึงข้อมูลหรือคือคนที่เราชวนเข้ามาดูข้อมูลตัวนี้นะคะข้อมูลในโปรแกรม
ค่ะ
PEAK นั่นเองค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะหลายๆท่านเนี่ยก็มองว่าข้อมูลของ PEAK มันจะรั่วไปตรงอื่นไหมเนาะเช่นบุคคลที่3หน่วยงานภาครัฐนะคะตรงนี้ก็พูดให้สบายใจเลยนะคะเราได้ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะและก็มาตรการการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA นะคะสำหรับข้อมูล ธุรกิจของทุกท่านที่ได้มาเป็นลูกค้าเรานั่นเองค่ะเราก็จัดเก็บแล้วก็ป้องกันข้อมูลส่วนนี้ให้นะคะ
ใช่ค่ะเป็นไปตา
สบายใจขึ้นค่ะเมื่อกี้
มกฎหมายคุ้มครอง PDPA อย่างถูกต้องแน่นอนนะคะโอเคพี่ปอยคะแล้วเรามีฟีเจอร์อะไรไหมที่จะแบบยกตัวอย่างให้ผู้ใช้งานแบบเห็นภาพกันชัดๆสักนิดหนึ่งค่ะพี่ปอย
ได้ค่ะ ก็นอกจากฟีเจอร์ที่ PEAK มอบให้แล้วเนาะเราก็จะมีฟีเจอร์ที่ผู้ใช้งานเองค่ะสามารถที่จะมากำหนดมาตั้งค่าเพื่อรักษาความปลอดภัยของข้อมูลตนเองได้เพิ่มเติมด้วยนะ
อืม
เช่นฟีเจอร์แรกตรงนี้ค่ะที่พี่ปอยแชร์หน้าจอเนาะคือ การที่เราเนี่ยเป็นคนสร้างกิจการในโปรแกรม PEAK ขึ้นมา แล้วมีการใส่ข้อมูลธุรกิจจริงๆลงไปใช่ไหมคะ แล้วพอเราต้องการที่จะให้พนักงานหรือลูกน้องเนาะในองค์กรเนี่ยเข้ามาช่วยกันทำบัญชีหรือ การเงินภาษีเหล่านี้นะคะ เราก็สามารถเชิญ user ของพนักงานเหล่านั้นนะคะเข้ามาได้เลยและกำหนด authorize ได้ค่ะหรือกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงนั่นเองยกตัวอย่างเช่นเนาะน้องพิงกี้ พนักงานบัญชีเราอยากจะให้เขาเข้าถึงข้อมูลบัญชีแล้วก็การเงินรวมถึงงบการเงินต่างๆได้ใช่ไหมคะ แต่พอเป็นฝ่ายขาย หรือว่าพนักงานขายเนี่ยบางทีเราไม่ได้อยากให้เข้าถึงอะไรเลยนอกจากแค่เข้ามาออกเอกสารใบเสนอราคาเท่านั้นเองเราก็สามารถกำหนดได้
อืม
หรือจะ advance ไปกว่านั้นนะคะคือเรากำหนดได้ด้วยนะว่าฝ่ายขายคนนี้ออกได้แค่ใบเสนอราคาและต้องเป็นใบเสนอราคาที่เขาเป็นคนออกเท่านั้นนะ เขาถึงจะมองเห็นได้ ถ้าเป็นใบเสนอราคาที่แบบพนักงานเซลล์คนอื่นเป็นคนออกเขาก็มองไม่เห็นนะ
อืม
เนี่ยก็สามารถกำหนดได้ละเอียดทีเดียว
อืม ค่ะ แบบนี้ก็ดีเลยนะคะเพราะว่าเราก็เห็นข้อมูลได้ตามที่เราสามารถกำหนดสิทธิ์ให้กับผู้ใช้งานแต่ละรายได้เลย อืมโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็มีอีกใช่ไหมคะพี่ปอยว่าเออเราก็ดูประวัติได้การเข้าถึงข้อมูลต่างๆว่าใครเขาแก้ไขเอกสารเราไหมอันนี้ก็คือระบบมีบอกด้วยใช่ไหมคะพี่ปอย
ฟีเจอร์ที่ ใช่ค่ะแน่นอนพอเหตุการณ์ขึ้นไปแล้วบางครั้งเราก็อยากดูประวัติใช่ไหมน้องพิงกี้ว่าเอ๊ะใครเป็นคนทำ
ใช่
<chuckles> เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครเป็นคนสร้างเนาะใครเป็นคนมาดูหรือใครเป็นคนแก้ไขใครเป็นคนยกเลิก หรือแม้กระทั่งใครเป็นคนที่อัปโหลดไฟล์รูปภาพนี้ขึ้นมาเราก็เก็บประวัติไว้ให้หมดเลยค่ะ สามารถดูได้ แล้วก็ดูได้โดยที่ไม่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่
PEAK มานะเราสามารถที่จะเข้าไปที่เมนูนั้นๆนะคะแล้วดูเองได้เลยว่าเป็น user ชื่ออะไรวันเวลาเมื่อไหร่ค่ะ
อืมมีบอกแบบอัตโนมัติเลยนะคะก็คือสามารถแท็กได้เลยว่าคนนี้มีการแก้ไขอะไรไปบ้างนะคะโอเค
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วนอกจากนี้ก็คือถ้าเราไม่อยากให้เขาแก้ไขเอกสารนะคะพี่ปอยเราสามารถล็อกเอกสารได้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็แน่นอนพอเราช่วยกันทำหลายๆ user ใช่ไหมคะ หลายๆคน ทีเนี้ยก็จะคงจะมีพนักงานบัญชีอาวุโสหนึ่งท่านเนาะที่เข้ามาตรวจแล้ว หรือหัวหน้างานเราเนาะเข้ามาตรวจการบันทึกทุกอย่างแล้วปรากฏว่าโอเคของเดือนกุมภาพันธ์เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ และไม่ต้องการให้ใครเข้ามาแก้อะไรให้แบบตัวเลขมันเพี้ยนไปอะค่ะ
อืม
ก็สามารถกำหนดได้นะคะ เรากำหนดไว้เลยว่าเราล็อกไว้เลยว่า period เนี้ย ถ้าเกิดก่อนจะ30ก่อน
อืม
28 กุมภาพันธ์เนี่ยไม่สามารถมีใครเข้ามาแก้อะไรได้อีกแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแก้ไขหรือยกเลิก แล้วไปลงวันที่ที่เราล็อกเอาไว้อะค่ะน้องพิงกี้จะบันทึกไม่ได้
ค่ะ
ต้องมาแจ้งปลดล็อกก่อนนะคะ
โอเคซึ่งฟีเจอร์นี้ก็คือทำได้ทุกคนหรือเปล่าคะพี่ปอยหรือว่าแค่คนที่มีสิทธิ์สูงสุดเท่านั้น
โอ้เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าถ้าทำได้ทุกคนนั้นก็แสดงว่าข้อมูลเนี่ยก็ทุกคนก็ปลดล็อกได้สิใช่ไหมคะ
อืม อืมใช่ค่ะ
เรากำหนดได้ค่ะว่าให้คนที่เข้าถึงการตั้งค่าขั้นสูงเท่านั้น ก็คือ user ที่เราได้ให้สิทธิ์เขาไว้ว่าเขาเข้าถึงการตั้งค่าขั้นสูงได้ไหม ถ้าเขาเข้าได้เขาก็จะปลดล็อกตรงนี้ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นการป้องกันได้อีกหนึ่งระดับเลยนะคะถือว่าดีมากๆเลยฟีเจอร์นี้
ใช่ค่ะ มีเพิ่มเติมสำหรับฟีเจอร์นี้ด้วยค่ะน้องพิงกี้ ก็คือแอบเห็นตัวนี้ไหมคะ
ค่ะ
ดูประวัติสีฟ้าๆมุมขวาล่างนี้
ค่ะ
เนี่ย สมมุติว่าเรามีการล็อกไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ เราปลดล็อกแล้ว มีคนไปแก้แล้ว เรามาล็อกใหม่หรืออะไรก็ตาม กดดูประวัติได้ค่ะว่าใครเป็นคนล็อกหรือปลดล็อก
อืม
อันนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามาเหมือนกัน
อันนี้ก็
<laughs> ดูประวัติตรงนี้ก็ตอนนี้ก็สามารถดูได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ฟีเจอร์ถัดมาเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่เราสามารถตั้งรหัสได้ใช่ไหมคะในการแบบส่งไปให้ลูกค้า อันนี้พี่ปอยอธิบายเสริมนิดนึงค่ะว่าฟีเจอร์นี้จะใช้งานก็คือต่อเมื่อเวลาไหนบ้างค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือปกติแล้วเนาะ ถ้าคุณออกเอกสารด้วยโปรแกรม PEAK ค่ะ คุณก็จะเซฟเป็นไฟล์ PDF แล้วส่งอีเมลให้ลูกค้าเนาะ
อืมใช่
หรือจะเป็นแบบว่าปริ้นออกมาเป็นกระดาษก็ได้ใช่ไหมคะ หรืออีกหนึ่งทางเลือกค่ะ นั่นก็คือก็ copy link ส่งเป็นลิงก์เอกสารออนไลน์อะค่ะ ไปให้ลูกค้าและให้ลูกค้าเปิดดูเอง แต่ทีนี้เราต้องการที่จะกำหนดรหัสไหม เช่น เราส่งลิงก์ไปให้ลูกค้าแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะคลิกลิงก์นี้แล้วจะดูเอกสารใบนี้ได้นะ เราอยากให้คนที่คลิกลิงก์นี้แล้วช่วยกรอกรหัสที่ถูกต้องด้วยนะ ถึงจะเปิดดูเอกสารนี้ได้
อืม
เราก็มาตั้งค่าที่เมนูตั้งค่า หัวข้อตั้งค่าเอกสารค่ะ แล้วกำหนดตรงนี้ได้เลยว่า เรื่องของการเข้ารหัสเข้าเอกสารเนี่ย ให้เลือกคำสั่งเป็นเปิดใช้งาน แล้วเดี๋ยวมันก็จะเวลาเราตั้งเอกสารและคัดลอกลิงก์มันก็จะมีรหัสโตขึ้นมาให้ค่ะ
อืม โอเคค่ะฟีเจอร์นี้ก็ดีดีมากๆเลยเพราะว่าบางทีเราส่งเอกสารให้แต่ว่าเราไม่ได้อยากให้ทุกคนที่เราส่งอะเห็นเอกสารก็คือคนที่เราได้รับรหัสผ่านเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าดูไฟล์เนี้ยได้ค่ะก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบมีความปลอดภัยสูงเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ สมมุติว่าเอกสารฉบับนี้มันมีการแก้ไขค่ะ แต่เราเคยส่งลิงก์ไปให้เขาแล้วนะน้องพิงกี้ ส่งลิงก์ส่งรหัสไปแล้ว
ค่ะ
แล้วปรากฏมีการแก้ไขปุ๊บ ถ้าเราอยากเปลี่ยนรหัส เราสามารถที่จะ refresh หน้าเอกสารนั้นที่มันเป็นเอกสารออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ
แล้วได้มาเป็นรหัสใหม่ได้ด้วยนะ เพื่อที่เราจะป้องกันว่า
อืม
เอ้ย เอกสารฉบับเดิม แต่ว่าเดี๋ยว เปิดดูได้2รหัสหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ป้องกันไปเลยคือเปลี่ยนรหัสใหม่ ก็จะได้เข้าถึงรหัสได้เฉพาะเวอร์ชันใหม่เท่านั้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
อาค่ะ อืมแบบนี้คือดีมากๆเลยค่ะพี่ปอย
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าหลายๆฟีเจอร์เนาะ 1-4 ฟีเจอร์เนี้ยที่เราพัฒนาขึ้นมาให้สำหรับผู้ใช้งานนะคะ คือ เราก็รับ requirement หรือรับ feedback จากผู้ใช้งานนี้แหละค่ะ เลยมาพัฒนาให้เพิ่มเติม
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อก็ขอบคุณพี่ปอยมากเลยวันนี้แบบแน่นอนว่าคนที่รับชมไลฟ์จากทางบ้านอยู่มีประโยชน์แน่ๆค่ะว่าจะเอาไปปรับใช้กันยังไงนะคะว่า ในระหว่างนี้นะคะพิงขออนุญาตดูนิดนึงว่ามีคำถามเพิ่มเติมมาไหมนะคะ
มีไหมคะ วันนี้หัวข้อสบายๆ แต่ว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีคำถามมาค่ะพี่ปอย
ค่ะ โอเค ได้ค่ะ งั้นไม่เป็นไร ถ้าเกิดท่านใดนะคะ ที่มารับชมย้อนหลังก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะคะ ใน Facebook Live นี้เนาะ
ใช่
ก็ขออนุญาตสรุปอย่างนี้ค่ะว่า ความปลอดภัยนะคะ ที่ PEAK มีให้เนี่ย เราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ว่าเราจะเอาเทคโนโลยีอะไรมาหยิบใช้นะ มาเสิร์ฟนะคะ แต่เรามองว่าความปลอดภัยตรงนี้ค่ะ คือความไว้วางใจที่ลูกค้าทุกคนนะได้ไว้ใจเราแล้วเนาะ ได้มอบให้กับเราแล้วนะคะ เราก็จะดำเนินการนะคะ ปฏิบัติเพื่อที่จะปกป้องข้อมูลธุรกิจของคุณนะคะ ให้ปลอดภัยถึงที่สุดนั่นเองนะคะ
อืม
เพื่อที่ว่า ก็จะเป็นความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้งานได้นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปอยมากๆเลยนะคะที่แบบเรามาไลฟ์พูดคุยกันแบบนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าท่านทุกท่านนะคะที่ฟังอยู่นะตอนนี้เนี่ยไม่ทันกันแน่นอนว่าเดี๋ยวพิงจะอัปโหลดวิดีโอไว้ใน YouTube ให้ด้วยนะคะก็คือสามารถชมย้อนหลังได้เลยใน Facebook Live อันนี้นะคะแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะคะก็สามารถ รับชมได้เลยทั้ง2ช่องทางนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับฟังกันในวันนี้นะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้านะคะถัดไปเราจะเป็นหัวข้ออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมีประกาศบอกอย่างแน่นอนนะคะก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ